ไปน้องน่าจะไปไหนคะลูก ไปเที่ยว ไปดูธรรมชาติไปดูน้ำตกกันดีไหม ดีไหมคะ ให้พี่เพชรพาไปเนาะ ได้ให้พี่เพชรพาไปเพชรกำลังนำทางไว้นะคะ ขึ้นดอยแล้วเรากำลังขึ้นดอยกันไปแล้ว
รถถ้าถึงเถาวัลย์ให้เลี้ยวรถเข้าใจไหม เพราะมันไปต่อไม่ได้มันเถาวัลย์
เออ เออ
นี่คือคำสอนแฝง
เหรอ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นดอยกันนะคะขึ้นดอยกันนะคะทุกคน
จ้า
ถนนก็ดีค่ะ แต่ว่ามันจะคดเคี้ยวไปนิดนึง
ถนนคดเคี้ยวมาก
เวียบเป็นไงบ้างคะคน
คดเคี้ยวทีเดียว
โอเคไหมคะ โอเค โอเคนะคะ จ้า ปู้เลยใช่ไหม เดี๋ยวเรา รอดู แถวนี้สองข้างทาง ก็จะมีร้านต้นไม้ มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ เขาจะมาขายกันนี่ มาหาซื้อได้เลย ขนส่งทั่วประเทศด้วย เรามาถึงกันแล้วนะคะ ธารทองรีสอร์ท บรรยากาศก็เต็มไปด้วยต้นไม้สวยงาม เขามีร้านอาหาร ร้านกาแฟ บรรยากาศร่มรื่น มาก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 ๆเลย สดชื่นมาก ไปมาเติมพลังกัน นี่ <laughs> เป็นยังไงวะคุณ บรรยากาศดี ไอติมน่ากินมากเลย ใช่ไหมคะ สุดยอด ดูบรรยากาศสักก่อน อืมเพชรสิกล้าเดิน ถ้าซ้ายอย่างนี้มันก็จะเดินนะพี่เพชรอะ ไม่เอาเลย
น้ำใสมาก
อืมบรรยากาศ ในรีสอร์ทนะคะ โอ้ยมีน้ำเย็นๆให้เล่นด้วยดูเซ่ สนุกกันใหญ่เลย สนุกไหมลูก น้ำสนุกไหมคะ พี่เพชรสนุกไหมลูก สนุก โอ้โหเท้าเปล่าด้วยนะ น้ำเย็นมาก บรรยากาศดีมากๆเลย เป็นบรรยากาศภายในรีสอร์ท หนาวไหมคะลูก เฮ้ย อ้าวสดชื่นจัง สดชื่นจัง บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน น้ำใสมาก ดูสิ เห็นปลาด้วยอ่ะ ปลาเยอะแยะเลยอ่ะ โอ้โหดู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 เต็มเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ ว้าว ปลาเยอะเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้ธรรมชาติมาก สวยสวยสวย ถูกใจสุดฝั่งตรงนู้นจะมีกรงกระต่ายด้วยนะคะ เนี่ยจะมีกระต่ายด้วยฝั่งนู้นน่ะ สามารถข้ามไปให้อาหารได้นะคะ ตอนนี้น้องน้ำกับพี่เพชรก็กำลังเล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลินนะคะ ดูสิ สนุกสนานกันใหญ่อ่ะ จับน้องดีๆค่ะลูกจับน้องดีๆ
โอ้
หนาวหรือยังหนาวหรือยัง พอหรือยังคะตรงนู้นน่ะพี่เพชร มันมีที่ลานกว้างๆเล่นน้ำไว้แบบเต็มที่เลยข้างบนอ่ะ
ฮะ
เดินไปดูข้างบนดิ
มีทำไม มีอะไร
มันมีลานเล่นน้ำน้ำตกลานเล่นน้ำอยู่ข้างบน
ไป
ไป น้องน้ำทำอะไรคะ ทำอะไรอ่ะ <laughs> แม่อยากลงไปเล่นกับลูกจัง แม่ แม่น่าใส่ผ้าใบมาเลย ค่อยๆนะลูกรัก เปียกหมดเลยแล้วน่ะ
น้ำลื่นลูก ลงเยอะ
โอ้ยน้องน้ำมีกระต่ายวิ่งมาลูก กระต่ายอยู่ตรงนั้นค่ะ โอ้ยกระต่ายมีกระต่ายวิ่งมาด้วยค่ะทุกคน ดูสิ
ตรงนู้นปลาเยอะมาก
ใช่ค่ะลูกเมื่อกี้แม่ถ่ายไปละปลาเยอะแยะเลยอ่ะโอ้ยไหลไหลไหลเด็กไหลเด็กไหล
แล้วเป็นบ่อน้ำแบบ
เด็กไหล น้ำกลับได้แล้วค่ะป่า มาขึ้นมาได้แล้วค่ะ มาแล้ว กลับกันได้แล้วค่ะลูก แล้วไว้เดี๋ยวมาใหม่นะ ไม่เอา ไม่มาเที่ยวใหม่นะคะ ยุ่งเหรอคะพ่อ เออปากสั่นแล้วขึ้นมาได้แล้วเธอแล้ว มาเลย มาเลยแล้ว ไม่ยอมขึ้นนะคะ เพลิดเพลินมาก นี่น้องน้ำก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะคะ นี่ เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ โอ้โห น้ำตกสวยมากๆเลย
เนี่ยตรงนั้นสินกเต็มไปหมดเลย
โอ้โหนกค่ะทุกคน นกเต็มไปหมดเลยไปดูกัน นกเต็มต้นไม้เลยอ่ะ
ตรงซ้ายก็มีตรงนั้นตกเลย
โอ้ โอ้ยนกอะไรอ่ะนกพิราบ นกพิราบหรือนกเขาอ่ะ เต็มเลยอ่ะสีสวยด้วยเนาะ
ตรงนี้เพียบเลย
บรรยากาศมันดีมากทุกคน อืมดูสิ เพียบเลยค่ะ
ไอ้กรงก็มีเต็มไปหมดเลย
โอ้ ระวังระวัง <laughs> โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บินเต็มเลย
โอ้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 
บินไปบินมา
ไปกันมา จะอยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ย
บินโชว์ตัว บินโชว์ตัวกันใหญ่
ยืนเป็นแถว
โอ้โหสถานที่รีสอร์ทเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ เนี่ย
การตกแต่งสวยงามมาก
ตกแต่งสวยงามและมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยทีเดียว สวยมากๆสวยมากๆร่มรื่นมาก
정훈아!